ก็สามารถครอบคลุมบ้านสวนของเราได้สบายๆนะครับผมนี่ครับแล้วก็มีเจ้าลิเธียมฟอสเฟตของเราด้วยนะครับผมลูกนี้ที่เราติดกันเห็นตอนแรกก็จะมีลูกเดียวใช่ไหมครับแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์2เครื่องตอนนี้เราก็มาใส่เป็น2ลูกนะครับอินเวอร์เตอร์4เครื่องนะครับผม ส่วน combiner นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิม นะครับระบบที่เราติดตั้งนะครับสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับผม นะครับสวยงามเหมือนเดิมเลย ก็จะมีอินเวอร์เตอร์4เครื่องนะครับแบตเตอรี่2ลูกนะครับที่เป็น ลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาด10กิโลวัตต์2ลูกก็20กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีตู้ combiner นะครับผมเรามาดูโหลดตอนนี้ที่เราใช้งานกันนะครับผม นี่ครับโหลดที่ใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้มี fake นะครับผม เมื่อกี้ผมลองไปนะครับเมื่อกี้ผมลองชาร์จรถให้เร็วกว่านี้นะครับผมอัดเข้าไปเนี่ยได้ประมาณโหลดถึง7กิโลวัตต์เลยนะครับแต่ผมไม่อยากไป ใช้มันจนเยอะเกินไปนะครับก็เลย soft ลงมานะครับตั้งแค่ประมาณให้มันชาร์จแค่4แอมป์นะครับก็กินอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าวัตต์นะครับผมนี่ครับ ตอนนี้นะครับไฟของเรานะครับที่ผลิตได้ก็อยู่ที่230โวลต์นะครับนิ่งเลยนะครับกระแสที่ใช้อยู่นะครับ23แอมป์นะครับ 23.6 แอมป์นะครับเป็น AC นะครับ โหลดที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับ 5,230 วัตต์นะครับโดยประมาณนะครับตอนนี้เราใช้ไฟที่บ้านสวนของเราไปทั้งหมด217หน่วยนะครับผลิตได้นี่ครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นชิโนนะครับชิโน timer นะครับก็จะสั่งตัดในเมื่อเวลาที่กระแสเกินนะผมสั่งตั้งไว้ที่อยู่ประมาณ40แอมป์นะครับสำหรับบ้านสวนของผมนะครับถ้าเกิน40แอมป์นี้ระบบจะต้องตัดนะครับผมเพราะว่าถือว่าใช้ โหลดเยอะมากแล้วนะครับผมนะครับนี่ครับระบบที่เราติดตั้งนะครับ ถ้าท่านได้เห็นงานติดตั้งของเรานะครับแต่ละที่นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่างานติดตั้งของเราเนี่ยเน้นนะครับเน้นความเรียบร้อยและความสวยงามนะครับผมแล้วก็อีกอย่างคือใช้ได้จริงนะครับ ลูกค้าที่ติดกับเราเนี่ยครับ ส่วนมากนะครับก็ จะชอบนะครับในคุณภาพในการติดตั้งของร้านเรานะครับผมเพราะว่าของเราเนี่ยจะทำงานที่เป็นงานที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเราวางรางนะครับใส่รางให้เรียบร้อยนะครับเก็บไม่มีเห็นสายไฟสักเส้นเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ ระบบนะครับที่ติดอยู่ในห้องนี้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มติดมานะครับถ้า2เครื่องแรกเนี่ยเราติดเสร็จตั้งแต่ประมาณวันที่24พฤษภานะครับเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ ระบบที่เรามาติดในห้องนี้เสร็จจริงๆนะครับก็เพิ่งจะติดเสร็จเมื่อประมาณ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วเราก็ลองระบบใช้มาประมาณสักน่าจะร่วมอาทิตย์หนึ่งแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม นี่ครับระบบนะครับในห้องเรานะครับผม ก็มีเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ก็จะมีคอน sumer นะครับในบ้านด้วยนะครับไปคุมในบ้านของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ ATS นะครับ สามารถจะสลับไฟเราไม่มี PEA นะครับที่ผมเขียน PEA เนี่ยคือไฟจากบ้านหลังเล็กนะครับหลังที่เราผลิตตอนแรกที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับถ้าไฟจากระบบใหญ่ของเราเนี่ยดับนะครับ ATS จะสลับมานะครับเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ATS ก็จะสลับมาเป็น ไฟจากบ้านหลังเล็กมาจ่ายแทนนะครับ เราก็ต้องลดโหลดนะเพราะว่าที่นู่นบ้านแบตเตอรี่จะเล็กกว่าที่นี่นะครับผมนี่ครับแต่ละที่นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ AC นะครับตู้ AC ทั้ง in out นะครับผมตรงนี้เราจะต้องรวม busbar เพราะว่าเครื่องมันกินกระแสค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องใช้ busbar ครับเราไม่สามารถเอาเข้าเบรกเกอร์ได้มันอันตรายนะครับเดี๋ยว ขนาดระบบในนี้นี่ร้อนมากเลยนะครับก็คือเวลาที่มันทำงานนะทั้งชาร์จทั้งใช้ด้วยนี่อุณหภูมิสูงมากเลยนะครับผมนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับถ้าโหลด นี่ครับถ้าโหลด สี่เครื่องนะครับ ตัวเนี้ย ก็คือตอนนี้ถ้าโหลดอยู่ที่ประมาณนี่ครับให้เราให้ดูโหลดตอนนี้นะครับเนาะประมาณ 5,190 วัตต์ตีซะง่ายๆนะครับเนาะ สี่เครื่องนี้ครับก็จะเฉลี่ยกันเลยนะครับผมนะครับเฉลี่ยกันให้ได้ ทำงานหารกันนะครับเอา 5,000 วัตต์ไปหาร4นะครับผมก็จะทำงานแยกกันตามนี้เลยนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะช่วยกัน2ลูกนะครับก็จะหารครึ่งกันเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหมครับตอนนี้ก็ โวลต์นะครับเหลือประมาณ 52.73 โวลต์ครับกระแสนะครับถ้ามีลบนี่ก็คือการดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะเพราะว่า กระแส ตอนนี้นะครับแดดนะครับเข้ามาไม่พอแน่นอนครับเพราะว่าแดดไม่ค่อยออกนะครับ ตอนนี้ฝนจะตกแทนนะครับผม ก็ นี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ระบบนะครับระบบที่เราติดตั้งนะครับผม ครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็โหลดนะครับที่บ้านของเรานะครับบ้านสวนของเราใช้อยู่นะครับมีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็จะมีแอร์นะครับแอร์ที่นี่นะครับที่บ้านที่ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งนะครับผมแล้วก็มีแอร์ที่ บ้านใหม่ของเรานะครับตรงนี้อีกหนึ่งนะครับเป็น2เครื่องแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีแอร์นะครับ แอร์ นี่ครับแอร์ตรงห้องนอนของผมนะครับอีก2ห้องนอนตรงนี้นะครับอีก2เครื่องนะครับผม นี่ครับ2เครื่องนะเป็น LG นะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งเปิดผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลยนะครับผม ส่วนบ้านหลังนู้นนะครับเราแยกโหลดไว้นะครับต่างหากไม่เกี่ยวกันนะครับที่นู้นก็จะมีแอร์เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเครื่องแต่จะเป็นของระบบของเขาเองนะครับแยกไว้นะครับแต่เราดึงไฟมาเพื่อมาแจมกับหลังใหญ่ถ้าหลังใหญ่เกิดมีปัญหาอุบัติเหตุยังไงเรายังมีหลังเล็กอยู่นะครับผม ก็นี่นะครับระบบบ้านสวนของเรานะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อ support ในการใช้นะครับใช้งานจริงๆเลยนะครับผม กระแสถ้ากระแส เยอะระดับนี้นะครับความร้อนจะสูงมากเลยนะครับผมถ้าเราใช้สายที่ไม่ดีนะครับ กระแสประมาณ20กว่าแอมป์เนี่ยโหลดประมาณ 5,000 วัตต์นี่ถือว่าร้อนมากเลยนะครับผม ก็ถ้าระบบสายไม่ดีนะครับอาจจะมีโอกาสไฟไหม้ได้สูงนะครับก็ฝากเตือนนะครับพวกที่ ชอบทำโซลาร์เซลล์แล้วใช้สายเล็กๆนะครับอันตรายนะครับก็พยายามตรวจสอบด้วยนะครับผมนะครับ ระบบเรา จะใช้งานจริงๆนะครับต้องมี safety นะครับดีๆนะครับผม นะครับ นี่ครับเพราะว่าโหลดของผมใช้มันเป็นโหลดที่กินไฟเยอะนะครับรถไฟฟ้าเงี้ยครับตัวนี้ก็โอ้โหกินเข้าไปประมาณสัก 3,000 วัตต์ได้มั้งตอนนี้นะครับผม ก็ ตอนนี้เราก็เปิดโหลดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแอร์4เครื่องเลยนะครับผม เปิดให้ดูเลยนะครับ4เครื่องก็กินอยู่ประมาณ 5,000 วัตต์ตอนแรกสตาร์ทใหม่ๆประมาณ7กิโลวัตต์นะครับ 7,000 วัตต์นะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผม ก็นี่ครับเหมือนเดิมครับบ้านสวนของเรานะครับ ข้างในก็นี่ครับโอ้โหแอร์เย็นสบาย นี่ครับวันนี้รีวิวยาวหน่อยนะครับรีวิวยาวหน่อยนะครับผม เราเปิดทีวีให้ดูครับเหมือนเดิมทีวีก็ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับรายการอะไรไม่รู้ครับ ไทยรัฐทีวีล้วงลับ นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับแอร์นะครับที่เราใช้อยู่นะครับก็จะเป็น LG นะครับ Inverter นะครับ Dual Inverter นะครับ 12,000 BTU นะครับผม อันนี้เป็นในห้องรับแขกของเรานะครับผม ห้องรับแขกเราก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่สบายๆครับเป็นบ้านหลังเล็ก ๆ เป็นบ้านน้อยปลายนานะครับ นี่ครับ ห้องนี้ก็เปิดแอร์ไว้เหมือนกัน อันนี้ก็ 26 องศา นี่ครับ LG Inverter เหมือนกันนะครับผม อันนี้ที่เห็นนี่คือไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไฟจาก การไฟฟ้าเลยนะไม่มีการไฟฟ้านะนี่ครับทีวีอันนี้ห้องนอน2นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับทีวี รู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่ถ่านด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูนี่ครับ แอร์ก็เปิดอยู่นะครับผมนี่